ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายรัะโยคาวิจร์ทั้งหลาย,ลย,าย,ลายสำหรับวันนี้ก็จะขอนำเอาเรื่องเรื่องของทรมรม,มิเกาวบาศกมาเล่าสู่กันฟังต่อไปความจริงเรื่องทรมรมิเกาบาศกนี่จะให้จบตั้งแต่เมื่อคืนนี้ทรืรอวันนี้ก็จบได้ แ็ได้ว่าเราคุยกันในฐานะมาปรึกษาไม่ใช่นี่เล่านิทานสู่กันฟังเป็นนั้นว่าวาระที่แล้วจบลงไปอาศัยที่ท่านธรรมิกเก่าบาศกกำลังสนทนานอยู่กับโลกูกลูกมีความสงสัยคิดว่าพ่อเพอหรือพ่อกลัวแต่ความตายจึงยกมือห้ามพระสงฆ์ทั้งหลาย แต่ดว่าท่านธรรมิกาอบาศกมาเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นหยุดเสียงแล้วจึงได้ตั้งใจจะฟังพระสวดมนต์ท่านมองไม่เห็นพระสวดมนต์มีความสงสัยยิงถามลูกว่าพระไปไหนลูกก็ตอบว่าพ่อห้ามไปแล้วบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจงไม่ได้อยู่ต่างคนต่างไปหมด ท่านจึงได้แสดงว่าการที่ห้ามในความจริงไม่ได้ห้ามพระเพราะห้ามเทวด,ดาที่ส่งเสียงเอะโวยวายต่างหากล,ลูกสงสัยจึงได้ถามว่าเทวด,ดาชั้นไหนมีความสุขมีความรื่นเริงที่สุดลูกก็ตอบว่าเทวด,ดาชั้นดุสิต อันเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์และพระพุทธบิดาพระพุทธมารดาท่านยังบอกให้ลูกอธิษฐานว่าถ้ารถของเทวดาฉันดูสิอยู่ที่ไหนก็คอยพวงไหลที่โยนไปคลอนองงล,ล้วคลองงอนรถไม่ลูกทั้งหลายพากันปฏิบัติตามพวงไรลก็คลองแต่ลูกมองไม่เห็นรถ มองได้เห็นพวงมลาลัยหยุดนี่อยู่เมา่ากาศท่านี้กล่าวว่านั่นแหละเป็นเธอพวงมลาลัยเป็นรถของเทวดาชั้นดุสิตเราจะขอลาเจ้าสังหลายไปอยู่ชั้นดุสิตตั้งแต่บัดน,นี้แต่ใครมีความตั้งใจและปรารถนาอยากจะใครไปอยู่มีความสุขอย่างเราเจ้าก็ปฏิบัติเช่นเดียวกับเรา เป็นอน,นว่าชีวิตก็ะ่่นเคลื่อนจากร่างกายแล้วก็ไปเกิดบนชั้นดุสิตธิพ่พบมีร่างกายสูงสามขาวุฒิเกือบสามร้อยเซนประดับด้วยเครื่องอลังการประมาณหกสิบเลี้ยงเปลี่ยนตายเดียวนั้นเกิดเดียวนั้นมีนางสอนพันหนึ่งแวดล้อมแล้ว มีมันแก้วประมาณยี่สิบห้ายชนปรากฏเป็นที่อยู่ของ่านข้าที่แล้วมาจบลงตรงนี้ต่อไปขอต่อข้าที่แล้วเป็นว่าบรรเมื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายกลับมาถึงมหาวิหารแล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วจึงได้มีแท้พระพุทธมัน อย่าตัดถามว่าพิกเวดูก่อนพิสุท์ทั้งหลายมัน,นอนธนบาสกธมิกาอุบาสกได้ฟังทำแล้วรือยังไงมันได้วิสุทิ์ทั้งหลายได้ฟังแล้วยิงกราทูลองสมเด็จพระเิพแก้วว่าพันตีข่าแต่ผู้ภป็พระเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข่าธนุบาสก ใน,นขณะที่ข้าพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอยู่อุวาสศกได้ห้ามพระเจ้าให้หยุดเพราะว่าจงหยุดจงรอก่อนจงรอก่อนค็รับแล้วก็บรรดาเวลานั้นบุตทินได้คุณบาสศกก็พากันร้องให้ข้ามคนคนที่ตั้งใจฟังธรรมไม่มีพวกข้าพระพุทธเจ้าจึงปรึกษากันว่าบัดนี้ไม่เป็นโอกาส ยิ่งในลูกจะอาสนะมาในขณะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายงงรัสรว่าพิฆวิดูก่อนพิสุทธลายอุบาสกนั้นจะได้กล่าวคำทัดทานห้ามปรามพวกเธอก็หาไม่ท่านนี้ก็เพราะว่าบรรดาเทวดาทั้งหลายหกชั้นต่างคนต่างอารุธมารับชั้นละคัน บรรดาเทวดาคนนั้นกนนั่งในรถเต็มต่างคนต่างเชื่อเชิญท่านธรรมิกะอมบาศกว่าขอท่านธรรมิกะอุบาศกจงไปแกขป่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าไปเทวดาชช้ญจาตุมหาราชอีกใครกล่าวว่าขอท่านธรรมิกะอุบาศกไปแกขป่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าไปเทวดาชั้นดาวดึง ข้าเจ้าเทวดาชั้นยามาข้าพเจ้าเป็นเทวดาชั้นดุสิตข้าพเจ้าเป็นเทวดาชั้นนิมมานระดีข้าพเจ้าเป็นเนอเทวดาประนิมิตวสรดีร้องแต่เสียงให้ใส่กรบเสียงธรรมเมื่อเธอไม่ปรารถนาจะฟังเสียงเทวดาเพราะเสียงเทวดากรบเสียงธรรมจึงได้กล่าวกับเทวดาเหล่านั้นพอก่อนรอก่อน อันดาิสุทธ์นั้นหลายมีเรื่องกราบทูลพระองค์สมเด็จพระจอมไตรา่าเป็นอย่างนั้นหรือพระพุทธเจ้าค่ะองค์สมเด็จพระบรม,มศ,าศาสดาสุงตรว่าเป็นอย่างนั้นเถิดยิสุทธ์นั้หลายเหล่านั้นจึงได้กราบทูลถามต่อไปว่าเวลานี้ธรรมิกาอุบ,บาสกเกิดที่ไหนพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระดีเกดีกาตรวา่ามิกาอมบาศกเป็นผู้เกิดในท่านดุสิตวรรดาพระสนทั้งหลายยังกราบทูลถามว่าข้าแต่ว่าผู้มีพระภาคผู้เจริญอุบาศกนั้นเที่ยวชื่นชมในถ้ำการางญาติในโลกนี้แล้วเกิดในฐานะที่เป็นชื่นชมในชาตินั้นะในชาติอื่นอีก ไม่พบอื่นอีกหรือพระผู้เดียวค so ่ะสมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าพิกเวีดูก่อนพิสุทธิ์สลายเป็นอย่างนั้นรู้ว่าทุกธรรมีกาอุบาสกเมื่อเขาเป็นมนุษย์อยู่เขามีความรื่นเริงด้วยกรกรรมที่เป็นกุศลแต่เวลาก่อนจะตายเพราะเป็นคนไม่มีมีความไม่ประมาท ขึ้นชื่อว่าคนที่ไม่ประมาทจะเป็นเครือข่ายก็ตามจะเป็นบรรญชิตก็ตามย่อมบันเทิงในโลกทั้งปวงที่นี้แต่และองค์สมเด็จพระพุทธมีพระพายเจ้าจึงได้ตัดบายคาถานี้ว่าผู้ทําบุญไปแล้วย่อมบันเทิงในโลกนี้ละโลกนี้ไปแล้วก็ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง พอเห็นความหมดจดแห่งกรรมของตนย่อมบันเทิงร่าเริงอยู่เป็นนิดแค้นแม่องสมเด็จพระธรรมสามุชนิสแสดงพระธรรมเทศนาจบให้กล่าวว่าคุณนมามได้เป็นพระิยบุคคลมีประสูาาบันเป็นต้นพระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์กับบรรดาประชาชนทั้งหลายอย่างนี้เป็นอันว่าเรื่องราวของธรรมีกก่าบาศก จาจ,จะว่ากันโดยเนะื้อเรื่องจริงๆนี่ก็จบกันตอนนี้ด้วยการฟังพระสูตรแล้วไม่ได้ฟังนิทานกันการฟังพระสูตรเราฟังเพื่อเอาคุณประโยชน์จากท้องเรื่องนี่ถ้าจะกลับถอยหลังลงไปอีกทีหนึ่งว่าเรื่องราวของพระสูตรในความจริงเป็นมาอย่างไง ทำไมท่านธรรมิกาอุมาศกตายแล้วจึงไปชั้นดุสิตความจริงสวรรค์ชั้นดุสิตนี่เข้ารู้สึกว่าจะยากมากเพราะท่านที่จะเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิตนี่ไม่ใช่เป็นของง่ายจะเข้าได้ก็เพียงคนสามประเภทเท่านั้นคือ <c oughs> หนึ่งพระพุทธบีดาหรือพระพุทธมารดาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพ,พุทธเจ้า เรือท่านที่สองก็คือพระโพธิสัตว์อันดับที่สามก็ได้แก่พระอริยเจ้าที่ตายแล้วแต่ว่าพระอริยเจ้าที่ยังไม่เข้ายังไม,ไม่ไม่ถึง,ถงนิพพานยังไม่ถึงอารหัตตผลมีพระโสดาบันปฏิปฏิผลเป็นต้นคือพระโสดาปฏิผลเป็นต้นนี่นี่ถ้าจะถอยหลังถามคุณลงไป ว่าเทวด,ดาทั้งหกชั้นเนี่ยชั้นไหนไปเกิดได้ง่ายที่สุดก็ต้องตอบว่าถ้าเราต้องการจะเป็นเทวด,ดาทุกชั้นก็ชื่อว่า,วาถ้าเราทําคุณถึงความเป็นเทวด,ดาชั้นไหนเราก็เกิดชั้นนั้นง่ายทั้งนี้เพราอะไรเพราะว่าการเกิดเป็นเทวด,ดาไม่ใช่ของยากและก็ไม่ใช่ของง่าย คุณธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดามีอยู่ถ้าเราจะตายแล้วประสงค์จะเป็นเทวดาเราก็ต้องเป็นเทวดาก่อนตายเพื่อในขณะที่เป็นมนุษย์อยู่นี่เราต้องเป็นเทวดาเสียก่อนเมื่อตายแล้วจึงจะเป็นเทวดาถ้าเราอยากจะเป็นพรหมเราก็ต้องเพรหมเป็นพรหมตั้งแต่ยังเป็นมนุษย์ เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์เราก็ไปเกิดเป็นพรหมถ้าเราอยากจะเป็นพระหันเข้าสู่พระนิพพานไปเข้านิพพานเราก็ต้องเป็นพระที่เป็นบุคคลที่เข้าถึงมรนิพพานก่อนคือนิพพานประวัตดับพื้นนิจิตดับจากความชั่วหมดความชั่วในกัลโลภโทสะโมหะไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในอารมณ์ของความชั่วทั้งหมด เือกรรมใดก็ตามที่เป็นนิจจังก็ดีทุกขังก็ดีนัตตาดีไม่มีสำหรับใจใจเป็นสังขารุปีขายานมีอารมณ์วางเฉยดับเฉยจากราคะความรักในเพศเฉยจากโทสะความกโกรธเฉยจโละความโลเฉยจากโหะความ,ลามหาามลง มีอารมณ์ผ่องใสที่สุดจึงจัดว่าเป็นผู้ดับดับความชั่วสมบทมีอารมณ์สนิทมีจิตเป็นสุขถ้าจะถามว่าพระอรหันต์มีการเจ็บไข้ไม่นสนบายมีความป่วยมีความไข้ไหมก็ต้องตอบว่าขึ้นชื่อว่าธรรมดาของขันห้าไม่มีใครหนีพ้น การที่จะพ้นจากการการเกิดแก่เจ็บตายเมื่อเกิดแล้วพ้นจะแก่เจ็บตายพัะดพลาดจากของรักของชอบใจไม่มีแต่ถ้าว่าอารมณ์ของพระหันนี้พ้นไปได้จากอารมณ์แห่งความบุญบายคืออารมณ์ยึดถือมีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นแตเพียงศัตวว่าร่างกาย เห็นร่างกายคนก็ดีเห็นร่างกายสัตว์ก็ดีเห็นวัตถุธาตุคนดีอารมณ์ของพระอหันต์ไม่มีความผผกผันในร่างกายของตนเองในร่างกายของคนอื่นในร่างกายของสัตว์และวัตถุธาตุพระอหันต์มีอารมณ์ดับความวุ่นวายไม่ความว่าไม่ยึดถือว่าอะไรเป็นเราเป็นของเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดา ในเมื่ออะไรเป็นธรรมดาสิ่งนั้นพระอรหันต์ทรงยอมรับนับถือธรรมดามันอยู่ที่ไหนอะไรเป็นธรรมดาเมื่อเราเกิดขึ้นเราก็พบก,กับธรรมดาตัวหนึ่งคือความแปรปรวนของร่างกายการแปรปรวนของดินฟ้าอากาศความแปรปรวนของอารมณ์ นี่พระหันยอมรับนับถือว่าไอ้ก,การไม่ทรงอยู่ของร่างกายความไม่ทรงเป็นปกติของอากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวชื้นเดีย๋ยวแฉะอารมณ์ของบุคคลก็ไม่มีอาการทรงตัวประเดี๋ยวดีประเดี๋ยวร้ายคนคนเดียวกันประเดี๋ยวก็มีอารมณ์ร้ายประเดี๋ยก็มีอารมณ์ดี เป็นว่าความแปรปรวนประเภทนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกมื่โลกมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ยังพบอาการอย่างนี้ฉะนั้นอาการใดๆที่พึงเกิดมีเกิดขึ้นเรื่องนี้พระอรหันต์ไม่ยงปล่อยมันเพราะว่าเป็นพลเลิกบ้าเสร็จแล้ว คือไม่มีอารมณ์ฝืนถ้าอารมณ์ฝืนยังมีอยู่เพียงใดขนาดนั้นก็ชื่อว่าอารมณ์บ้ายังมีเพียงนั้นถ้าขนาดใดไม่มีอารมณ์ฝืนขนาดนั้นก็ไม่มีอาการบ้าเป็นอันว่าพระอรหันต์มีอารมณ์สบายมีอารมณ์ดับสนิทแจความเร่าร้อนจาจอําจของความรัก อำนายขึ้นความโลภอำนาจขึ้นความโกรธอำนาจขึ้นความหลงเมื่อทุกคนทําจิตได้อย่างนี้ทุกคนก็เป็นพระอารหาันต์แม้ก็ไปนิพพานได้เป็นอันว่าท่านพุนใดจะไปพนิพพานก็ต้องถึงพระนิพพานก่อนตายนี่พระประดับเพื่อดับความชั่วนี่ถ้าเราจะไปนรกเราก็ต้องเป็นสัตว์นรกก่อนตาย สัตว์นรกบูชาอะไรสัตว์นรกบูชาความชั่วจริงๆห้าอย่างเพื่อทรงคุณความชั่วจริงๆห้าอย่างและมีกิเลสพิเศษอีกเยอะเช่นหนึ่งไม่ยอมรับนับถือในสิทธิในชีวิตร่างกายของบุคคลอื่นพยายามคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้รับความทุกข์และถึงกับความตาย อารมณ์ของเขาครุ่นคินอยู่แบบนั้นวินการที่สองอยากจะยื้อแย่งทรัพย์สมบัติเขาบคคลอื่นมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรมโดยที่เจ้าของเขาไม่ให้อารมณ์คิดอยู่แล้วก็ทำด้วยเพียงแค่ได้คิดอย่างเดียวก็ไปแล้วสามมีความปรารถนาจะอยากได้บุคคลอื่นที่เขาขงเหงแหนมาเป็นกู้ครองของตน ที่เรียกว่ากามีสามมีลมอย่ปรารถนาใครจะพูดปดพูดคำหยาพูดสอเสียดพูดเพื่อเจอแล้วไหลไอ้ี้นะแล้วก็หา้าชอบดื่มสุราเลยมีไรของหมักดองเรืว,ว่าของกลัน่นทำให้จิตมีความเมามายตกในลักษณะของความประมาท นีองค์สมเด็จพระบรมมฤตยก็น่ายกล่าวว่าเราเมิดกดท้าแบกการน,นี้ไปนรกแน่แต่ความจริงอาการไปนรกก้เกิดเป็นเปรตแปลสุรกายสติฉันาไม่ต้องทําเลยก็ยังไปได้เพราะว่าความดีส่วนใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสดาสมมาสมุทตเจ้าทรงตรัสอย่างในเรื่องราวของมัตตกุนฑลีเทพบุตร สมเด็จพระผู้มีพระพายเจ,จ้าทรงตรัสว่าคนที่มีความเลื่อมใสในเราแต่เขาไม่เคยฟังธรรมเขาไม่เคยถวายทานเขาไม่เคยอัาศิลเขาไม่เคยมีความเคารพด้วยมือแต่ว่าเพียงมีจิตเลื่อมใสเท่านั้นเขาก็สามารถไปสวรรค์ได้ ไม่ใช่แต่มัณกคุณดลัลีเทพบุตรแต่คนเดียวแม้แต่คนอื่นก็มีอาการเช่นเดียวกันคนที่เริ่มสายในเราแม้แต่เพียงไม่เคยทําสการะก็สามารถจะไปสวรรค์ได้นั้นไม่ใช่จํานวนร้อยไม่ใช่จํานวนบาทพันไม่ใช่จํานวนหมื่นไม่ใช่จานวนแสนมีมากกว่านั้นหลายเท่า นอกไปจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าจิตเตสังคิติเถท,ทุกขติปาิกังขาคนที่อาบาปยบายอาบายในอาบายภูมิสี่ก็เช่นเดียวกันถ้าจิตใจสมองยังไม่ระเมิดบัญญเวณทั้งห้าประการเปลี่ยนได้เพียงอารมณ์คุ้นคิดอยู่อยู่เท่านั้นเขาก็สามารถไปอาบายภูมิได้ จวกล่าวต่อไปถึงเรื่องราวของนางอะไรละ่ะเรมเชื่อเที่ยวแล้วพระนางมานิกาเทวีซึ่งเป็นมนเหสีของพรเจ้าประสเสนาธิโกศลอย่าลืมนะว่าเมืองนี้เนะี่ยมีพระราชามีนามาโกศลเหมือนกันหมด พระบรบมราชินีนาถก็มีนามว่ามณิกาเทวีเหมือนกันกี่องค์กี่องค์ก็เหมือนกันก็ไม่มีมณิกาเทวีหนึ่งไม่มีมณิกาเทวีสองมณิกาเทวีสามท่านทิ้งนามไว้เฉยๆฉยเหมือนกันหมดชื่อเดิมจะชื่ออะไรก็ช่างพอขึ้นมาเป็นพระบรมราชินีก็มีนามว่ามณิกาเทวี ตามพระบาลีท่านทรงตัดว่าพระน,นางมณิกาเทวีนี้เป็นสตรีที่มีจริยางามมากแล้วก็มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามากในขณนะเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าสมพระชนอยู่เธอมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมครูทวายทานไม่แพ้นางวิสาขา จะได้ว่ากรรมคุนนางที่จะต้องไปลงนรกจุนนิดหนึ่งคำว่านิดหนึ่งก็คือมีเท้าข้างขวาไปจุ่มอยู่ในนรกแค่ข้อเท้าแต่ร่างกายของเธอแต่งตัวเหมือนกับนางฟ้ากรรมนี้ก็เป็นปรากฏแต่เพียงอารมณ์คิดมีความเศร้าหมองของจิต ในก็ได้แก่ตามพระบาลีท่านบอกว่าในคืนวันหนึ่งตอนเด็กเธอลุกประรานาจะไปปัดสาวะแต่ได้ว่ามันมืดไม่เวฟ้าอย่างสมัยนี้ลุกไปเท้าวขวาไปสะดุดเท้าของพระราชาสวามีเข้าเป็นเหตุให้มันนางเจ้าเสียใจมาก ก็ขึ้นเชื่ยวกรรมชั่วอย่างนี้ไม่เคยมีสำหรับพระนางเมื่อพระเจ้าประสเสนาทีโกศลมกรมตริย์พระบาทเท่าเธอก็ปลอบว่าไม่มีโทษน้องนางเจตนาร้ายของน้องไม่มีพี่ให้อภยัย้วยคนที่เคยมีมัญญา,าดีจริยาดีไม่กระทบเขาหน่อยใจก็อจะหวั่นไหวเศร้าหมองไม่ได้ เอจนั้นเมื่อเวลาที่นางตายจากความเป็นคนตายไปแล้วในขณะที่จะตายไอารม์จิตมันไปคิดอยู่ตรงนี้ว่าเรานี่มีความชั่วนักสร้างความไม่ดีทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเอาเท้าไปสะดุดเท้าสามีเข้าใจมันเศร้าหมองเสียใจเพ่องที่ว่าความชั่วร้ายอย่างนี้ไม่เคยมีสำหรับเรา งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าอาศัยที่เธอมีรมเศร้าหมองหน่อยหน่อยเดียวแต่ความจริงสร้างความดีไวมากแต่ตอนที่จิตจะออกจากร่างจิตไปคว้าอารมณ์เศร้าหมองเข้าเมื่อตายคือจิตพ้นจากร่างกายมีร่างกายประดับบรรดาแพรววเต็มอำนาจวาสนาบาร,รมีเป็นนางคว้า แต่ว่าต้องเอาเท้าข้างขวาที่สะดุดเท้าพระราชาสวามีไปจุ่มอยู่ในนรกเจ็ดวันมนุษย์นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะเป็นแค่เจ็ดวันมนุษย์เท่านั้นถ้าหเวิยนับวันในนรกก็ทีวะประสักสองสามวินาทีห็จะได้เป็นเวลาประเดี๋ยวเดียว นี่เป็นอันว่าคนที่มีความรักความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลื่อมใสเฉพาะในใจยังไม่เคยเคยทำบุญยังไม่เคยฟังเทศยังไม่เคยทำอะไรทั้งหมดเพียงแต่เพียงเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระบรมสุคตเขาพู้นั้นก็สามารถไปเกิดเป็นเทวดาได้อย่างมาแต่กุณฑลีเทพบ,บุตรชั้นใด บรรดาบุคคลทั้งหลายที่ทำกําลังใจเศร้าหมองเจ็ดจิตตกอยู่ในอำนาจของความชั่วคือทำตัวให้เศ้าหมองแน่ในรมความชั่วอย่างใดอย่างหนึ่งเวลาจะตายใจน้อมไปในส่วนที่ไปรทำที่เป็นอกุศลก็สามารถทำตนให้ลงอบายภูมิได้ ยะ่งนันเขามันดาพวกท่านทั้งหลายจะเป็นพิสุสมนนัมมณรอุบาสุกุมบาสิกาก็ตามขอท่านทั้งหลายจงยึดมั่นในคุณธรรมของธรรมิกาอมบาสุกไว้ว่าธรรมิกาอมบาสุตกตัดความชั่วความโลภแ้วยอำนาจการให้ทานเป็นปกติจิตนิยมการให้ทานเป็นสําคัญ รายการที่สองยึดมั่นในองค์สมเด็จพระรง์ทันบรมศาสดาและพระอริยสงฆ์เป็นผู้ไม่อิ่มไม่เบื่อในการฟังธรรมรายการที่สามท่านเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์รายการที่สี่ท่านเป็นผู้มีกัญญาณธรรมคือความงามของจิตได้ก็จิต คนจากนิวรณ์ห้าประการมีอำนาจเหนือนิวรณ์ห้าประการความชั่วของอารมณ์คือนิวรณ์ห้าประการไม่สามารถจะทำลายท่านได้ดันั้นก่อนที่ท่านจะาตายจิตใจของท่านยังเน้่นขุนคิดในธรรมอย่าจะฟังพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร์ได้แก่มหาสติปัฏฐานสูตร โดยท่านอ้างว่ามหาสติปัฏฐานาสูตรนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังไม่สอนไม่ไม่ทรงละยังทรงอาจิตคิดอยู่ดำริอยู่ใคร่ครวญอยู่เสมอฉะนั้นบรรดาท่านหลายในสำนักของเรามีความชำนาญทุกอย่างในมหาสติปัฏฐานาสูตรในกรรมฐาสี่สิบ้ในทุกอย่างที่จะพึงมีคติที่พึงปฏิบัติ ท่านด้สนดับแล้วทุกประการจากสำน,นักขององค์สมเด็จพระพิชิตธมานคือจากคำสอนที่ได้รับฟังหาว่าท่านนังไหลไม่ประมาทอยู่ก็ชื่อว่าจะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูเต็มตัวที่เรียกว่าสมณะเพื่อทรงทําความดีอะไรท่านนังไหลายลองดูเวลาก็หมดแล้วสําหรับวันนี้ก็ขอยุดดติวเดชเพียงตรงนี้ ขอความสุขสวัสดีจะมีแด่ผู้รับฟังทั้งหลายทุกท่านสวัสดี